สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูแคร์อีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้ครูแคร์จะมาสอนในบทที่ 2 นะคะ เรื่องการบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะคะ แล้วในวันนี้นะคะ จะมาสอนเรื่องการเขียนประโยคสัญลักษณ์ พร้อมหาคำตอบนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆ ไปกันเลยค่ะ และในตัวอย่างนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 39 นะคะ ซึ่งหน้าที่ 39 จะมีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ค่ะ เรามาดูคำสั่งกันเลยนะคะ คำสั่งนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ พร้อมหาคำตอบนะคะ ค่ะ แปลว่าต้องมีโจทย์มาให้นักเรียนใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ และหาคำตอบให้ด้วยนะคะ ค่ะ มาดูข้อที่ 1 นะคะ หน่วยงานแห่งหนึ่งตั้งงบประมาณจำนวนหนึ่งนะคะ ขณะที่ใช้งบประมาณนะคะ 35,560,000 บาทนะคะ และเหลืองบประมาณอยู่ 8,245,000 บาทนะคะ หน่วยงานแห่งนี้ตั้งงบประมาณไว้เท่าใดนะคะ ซึ่งในโจทย์ก็จะให้นักเรียนหาประโยคสัญลักษณ์นะคะ และหาคำตอบนะคะ ก่อนที่เราจะไปหาประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราต้องเข้าใจโจทย์ก่อนใช่ไหมคะ อันดับแรกนะคะ โจทย์ให้อะไรมา ก็คือ ขณะนี้ใช้งบประมาณไปเท่านี้ใช่ไหมคะ และอะไรอีกคะเด็กๆ นี่คือส่วนที่ 1 ใช่ไหมคะ เราก็เขียนไว้เลยว่า โจทย์ให้อะไรมา ส่วนที่ 1 ก็คือ ใช้งบประมาณไป 35,560,000 บาทนะคะ และต่อไปให้อะไรมาอีกคะ โจทย์ให้เหลืองบประมาณอยู่ 8,245,000 บาท ใช่ไหมคะ นี่คือส่วนที่ 2 ที่โจทย์กำหนดให้นะคะ หรือสิ่งที่โจทย์ให้มานั่นเองนะคะ และสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ส่วนที่ 3 สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ หน่วยงานนี้ตั้งงบประมาณไว้เท่าใดใช่ไหมคะ ค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ก็คืออะไรคะเด็กๆ หน่วยงานแห่งนี้นะคะ ตั้งงบประมาณไว้เท่าใด เราจะหาคำตอบจากไหนนะคะ เราก็ต้องไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนเลยใช่ไหมคะ เราก็ดึงจำนวนนับที่อยู่ในโจทย์นี่แหละค่ะ ดึงมาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ดูจากโจทย์แล้วนะคะ นักเรียนดูตรงนี้เลยค่ะ หน่วยงานแห่งหนึ่งนะคะ ตั้งงบประมาณไว้จำนวนหนึ่ง ซึ่งจำนวนนั้นเราทราบไหมคะว่าเป็นเท่าใด ไม่ทราบใช่ไหมคะ ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะ แทนสัญลักษณ์ด้วยช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวที่เราไม่ทราบค่านะคะ และอะไรคะเด็กๆ ตัวที่ไม่ทราบค่าใช่ไหมคะ แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ใช้งบประมาณไปนะคะ จากที่มีงบประมาณอยู่เท่านี้ ใช้งบประมาณไปเท่านี้นะคะ แปลว่านักเรียนต้องลบหรือบวกคะ ต้องลบใช่ไหมคะ ลบด้วยงบประมาณที่ใช้ไปก็คือ 34 ล้านนะคะ 560,000 นะคะ และอะไรอีกคะเด็กๆ และเหลืองบประมาณใช่ไหมคะ เหลือจากที่มีอยู่เท่านี้ ใช้งบประมาณไปเท่านี้ แล้วจะเหลืองบประมาณเท่าใดนะคะ ก็เท่ากับจำนวนที่เหลือก็คือ 8,245,000 บาทนะคะ ค่ะ เราก็ได้อะไรคะเด็กๆ เราก็ได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วนะคะ ได้มาจากไหนคะ ก็จากโจทย์นี้เองใช่ไหมคะ เราก็นำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ และสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ มาเขียนอยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ ค่ะ เราก็จะมาหาคำตอบกันนะคะ เด็กๆ จำสูตรที่ครูแคร์ให้ได้ไหมคะ ครั้งที่แล้ว หาตัวไม่ทราบค่า ถ้าหาตัวไม่ทราบค่า ตัวตั้งต้นก็คือ ตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวตั้งหรือตัวแรก เราก็จะต้องนำจำนวนที่เขาให้มาทั้งหมด2จำนวนมาทำอะไรกันคะ มาบวกกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูแคร์จะใช้กระดาษทดด้านบนนะคะ เราจะหาตัวไม่ทราบค่านะคะ ช่องสี่เหลี่ยมลบด้วย 34 ล้านนะคะ 560,000 นะคะ เท่ากับนะคะ 8,245,000 นะคะ เราก็หาตัวไม่ทราบค่า ก็จะนำทำไมคะ จำนวนที่ให้มาทั้ง2จำนวนนะคะ มาบวกกันนะคะ เราก็จะได้อะไรคะ ได้คำตอบใช่ไหมคะ เด็กๆได้เท่าไหร่คะ บวกกันสิคะเด็กๆ เลข0 3หลักบวกกันก็ได้อะไรคะ ได้0 3ตัวใช่ไหมคะ ต่อไปหลักพัน บวกกันนะคะ5บวก0เท่ากับ5นะคะ ต่อไปหลักหมื่นบวกกันนะคะ6บวก4เท่ากับ10ใส่0ทด1นะคะ ต่อไปหลักแสนบวกกัน200,000บวก500,000นะคะ ก็เป็น700,000บวกอีก1เป็น800,000ก็อยู่ในหลักแสนนะคะ ต่อไปหลักล้านนะคะ ก็คือ8ล้านและ4ล้านนะคะ บวกกัน ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ8บวก4เท่ากับ12ใส่2ทด1นะคะ ต่อไปมีหลัก10ล้านไหมคะ หลัก10ล้านมีแค่หลักเดียวก็คือ3ใช่ไหมคะ และบวกกับตัวทดเป็น4นะคะ ดังนั้นคำตอบที่ได้นะคะ ก็คืออะไรคะเด็กๆ ก็คือ42ล้านนะคะ 805,000 บาทนั่นเองนะคะ เราก็ได้คำตอบแล้วนะคะ ได้ทั้งประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นเหลืออีก4ข้อนะคะ ครูแคร์ฝากให้เด็กๆทำต่อด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งวิธีลบและวิธีบวก ก็ใช้หลักเกณฑ์2ข้อที่ครูแคร์ให้ไปในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือการหาตัวไม่ทราบค่านั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วครูแคร์ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากเด็กๆทำต่ออีก3ข้อด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ